วิธีการ เลือกกิ่งพริกไทยซีลอนที่จะนำมาขยายพันธุ์นะคะ ก็คือเลือกกิ่งที่มีรากติดแล้วนะคะ ก็คือรากจะออกตามกิ่งนะคะ แล้วเราได้กิ่งมาปุ๊บเราจะต้องรีบชำให้เร็วที่สุด ก็คือได้มาเราก็จะตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะคะ แล้วก็จะตัดในลักษณะ2ข้อตา ก็คือจะมี2ข้อตา ก็คือ อีกท่อน ข้อตาหนึ่งจะฝังไว้ในดิน ส่วนอีกข้อตาหนึ่งก็คือโผล่เหนือดินนะคะ เพื่อสร้างการแตกยอดใหม่เนาะ เวลาที่เราจะนำมาชำนะคะ เราก็ต้องตัดใบออกให้เกลี้ยงเลยนะคะ ลักษณะก็คือ2ข้อตาก็คือจะประมาณ1คืบเนาะ แล้วเราก็จะสามารถนำมาขยายต่อยอดได้จำนวนมากนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้ให้เราเยอะเลยนะคะ ในพริกไทย1ต้น เราก็พอแตกยอดใหม่ปุ๊บ เราก็จะไปตัดออกมาแล้วก็มาชำแบบนี้ตลอดนะคะ ก็สามารถสร้างรายได้บนพื้นที่โมเดลเกษตรแปลงจิ๋วของเรา ที่หลายคนสงสัยว่า สร้างรายได้ได้ยังไง จะหาเงินได้ยังไง ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นวิธีคิด นี่เฉพาะพริกไทยอย่างเดียวนะคะ พืชแต่ละชนิดเราจะต้องรู้จักวิธีการสร้างรายได้จากเขา แทนที่เราจะมานั่งรอเก็บผลผลิต เก็บเมล็ดขาย ตอนช่วงที่ยังไม่ออกเมล็ด เราก็ เก็บ กิ่งพันธุ์มาชำก่อนนะคะ บางคนอาจจะนำไป ตอน หรือว่า นำไปขยายด้วยวิธีอื่นนะ แต่ของเกลก็คือทำง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ ก็คือติด 100% ค่ะ ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำยาเร่งรากนะคะ ก็คือ ใช้วิธีการปักชำแบบง่ายๆ แต่ว่าตัดมาปุ๊บเราจะต้องนำมา ชำเลย เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ แล้วก็พอชำเราก็จะนำไปรดน้ำให้ชุ่ม แค่นี้ก็รอดแน่นอนค่ะ แล้วไม่มีการที่แบบ จะข้อหลุดข้อตาย หรือว่าไม่เกิดไม่งอก ไม่มีแน่นอน ก็คืองอก 100% นะคะ งอกทุกต้นด้วย ขออย่างเดียวขอให้เราตัดใบออกให้หมด ถ้าเราไม่ตัดใบออกให้หมด มันจะเหี่ยวนะคะ ก็คือ น้ำหล่อเลี้ยงในลำต้นก็จะหายหมด มันจะคายน้ำหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการชำลงถุงเนาะ ก็ง่ายๆนะคะ การชำลงถุงก็ใช้ดินผสมกับแกลบดิบ แกลบใหม่ๆเรานี่แหละ นำมาผสมเลยนะคะ อัตราส่วนก็ อัตราส่วนก็แกลบจะเยอะกว่าหน่อยนึง ก็คือ1ต่อ1แหละ แต่ว่า แกลบจะเยอะนิดนึง นิดเดียวนะคะ ก็ให้ปริมาณแกลบกะกะเอาเนาะ เราผสมให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็ นำชำลงถุงเลยค่ะ แล้วก็กดดินให้แน่น แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ก็ทำแบบนี้ทุกถุงนะคะ เน้นว่ากดดินให้แน่น แล้วเดี๋ยวเราไปรดน้ำให้ชุ่ม แค่นั้นเอง วิธีการปักชำนี้คือง่ายที่สุดแล้วค่ะ ที่นี่เราจะไม่ใช้วิธียุ่งยาก จะตอนเฉพาะ พวกสะเดา พวก ต้นไม้ชนิดอื่นนะคะ ที่เราจะตอน แต่หลักๆที่นี่เราจะเป็นการปักชำซะส่วนใหญ่ คือวิธีนี้ขยายง่ายที่สุด แล้วก็ เร็วที่สุด ไม่ต้องยุ่งยากนะคะ ตื่นเช้ามาตีสี่ตีห้าเราก็จะมานั่งเพาะกล้าไม้ เพื่อเอาไว้จำหน่าย ชดเชยกันรุ่นต่อรุ่น เพราะว่ารุ่นก่อนหน้านั้นเราก็จะขายออกไปหมดอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ ออเดอร์ก็จะไหลมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ได้ขายดี ที่นี่เราไม่ได้ขายดี ไม่ได้เน้นขาย คือขายได้เรื่อยๆ จะขายได้ก็ ขาย ขายไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เราก็ เพาะเอาไว้อย่างนั้นนะคะ ขายได้เมื่อไหร่เราก็ไม่ได้ซีเรียสเนาะ ก็ ไม่อยากวิ่งตามหาเงิน อยู่บ้านยังไงให้ได้ตังค์ ก็คือ อยู่บ้านนั่งเพาะกล้าไม้เล่นอยู่ในร่มนะคะ แดดร้อนๆเราก็พักอยู่ในร่ม เราไม่ทำงานตะบี้ตะบัน ที่นี่พื้นที่เรามีจำกัด มีพื้นที่น้อย แค่ 70 ตารางวา ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็คือเต็มสเต็ปหมดแล้วนะคะ เราไม่มีอะไรที่จำเป็นจะต้องไปดูแลหรือว่าไปปลูกแล้ว หลักๆก็คือกวาดใบไม้ แล้วนำมาหมักทำปุ๋ยทำดินปลูกต้นไม้นะคะ แล้วก็ กวาดใบไม้แค่นั้นเอง รดน้ำต้นไม้ ดูแลสวน คือไม่มีการปลูกใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้ก็คือสบายแล้วเนาะ